สวัสดีทุกคนรอบดึกค่ะพี่น้องเมื่อวันนี้นะคะไลฟ์สดสามชั่วโมงยาวอีหลีค่ะพี่น้องมีแต่เรื่องหลายหลายเว้านะคะพี่น้องเอ้ยป่วยกับบ่พอนะคะพี่น้องวันนี้ป้าก็เลยอ่ะมีเรื่องข่าวด่วนนะคะพี่น้องก็ได้ยินข่าวมาใช่ไหม เอฟ ซี เขามาบอกว่าป้าส้มครับนะคะวันที่อ่าพรุ่งนี้นะครับก็เป็นเวลาสิบโมงแม่นบ่ค่ะที่สนนะคะดอนเมืองวสันนะท่านเรวัตนะคะท่านผู้การแต้มจะออกไปนะคะอ่าแจ้งความ YouTube สายแจ๋วว้ายดีใจกับพี่น้องนะคะก็ฝากด้วยนะคะเออช่องเกินร้อยนะคะที่ไปไล่ตีพระนะคะไล่พระออกไปด้วยนะคะเออนะคะมันก็ด่าไปทั่วนั่นแหละค่ะพี่น้องมันก็ด่าไปทั่วนะคะท่านขาก็ฝากด้วยนะคะเออยังไงก็ให้เป็นกำลังใจนะคะพวกปากแจ๋วทั้งหลายเนี่ยนะคะเออผิดแล้วไม่ยอมรับผิดนะคะแพ้ชวนตีไอ้พวกแบบนี้นะคะสมควรที่จะให้ท่านเนี่ยนะคะจัดการให้ซะหน่อยเออนะคะมาน่าจะอยู่กันนะนะคะสงครามปากมันน่าจะหยุดได้แล้วนะเออพวกนี้มึงไม่รู้จักกาลเทศะนะเกาะกระแสคนดังเกาะกระแสผู้หลักผู้ใหญ่แล้วบางคนมาบอกว่าเออการที่มึงเนี่ยนะคะมาเกาะกระแสผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะเพื่ออะไรหวังผลประโยชน์อะไรนะคะมาเป็นเกาะกำบังโอ้ยไอ้ควายไม่จำเป็นหรอกกูก็ฟาดมาแต่ไหนนะสิบกว่าปีก่อนที่จะมีมาท่านมาด้วยซ้ำพอจังหวะท่านเข้ามาเนี่ยนะฮะโอ้โหยิ่งยิ่งแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลยนะคะนี่คือความจริงคือความจริงที่ท่านออกมาเปิดเผยนะคะอันไหนที่คดีน้องชมพู่นะคะคดีนี้ออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคนก็มีเฮเมนบอกค่ะพี่น้องนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยเสียวไส้นะคะทำทุกคนเดี๋ยวหำหดหอยหดหมดทุกคนเมนบอไอ้พวกมึงปากแจ๋วออกมานั่งด่าหลายเนี่ยเพราะว่ามึงก็น่าจะรู้นะว่าเออท่านเป็นคนที่ทำคดีเองอ่าท่านก็นะคะไม่ได้มายุ่งเกี่ยวนะคะพวกนี้มึงก็ตัดสินจบแล้วจบจู่ๆพวกมึงออกมานั่งด่าท่านเองอ่ะนะคะหมากัดต้องกัดตอบค่ะนะคะพวกนี้มันเป็นแบบนี้นะคะโซเชียลพวกนี้อ่าพวกสายคีย์บอร์ดเหมือนกันกับพี่น้องนะคะเออมึงระวังเอาไว้นะคะอีพวกไหนมาอวดอ้างตัวเองกูเป็นสายฝอโอเป็นสายฟาดสายนั่นสายนี่นะคะออกมานั่งด่าท่านเออพวกมึงก็จะได้รู้รสตัวบัดนี้นะคะเก่งแต่ปากเก่งกันอยู่ในช่องเมนบอพอเจอของจริงแล้วจะเป็นยังไงสิกล้าบ่ล่ะนะคะท่านบอกแล้วนะคะไม่เอารับกระเช้านะคะบอกแล้วในเพื่อพวกนี้เวลาด่าว่าสันโอ้ยด่ากันดีจับกุมกันดีดีนะคะมึงนึกถึงฝ่ายผู้สูญเสียบ่ผู้สูญเสียบ่มีผู้ใดซอยนะคะยังดีนะสายพันธมิตรเขายังยึดมั่นเขายังรักกันนะคะและไอสัตว์หมาตัวนี้นะนะคะโอ้ยกระเทยส้นตึกมาบอกว่ายูทูบเบอร์นะคะเศร้าไม่ต้องไปอันด่ากันหรอกด่าเรามาจับมือกันใครจะไปจับมือกับมึงไอ้ควายนะคะในเมื่อมึงก็สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งอะไล่ด่าเขาทุกช่องด่าเขาทุกวันไอสัตว์ด่าแล้วก็ลบทิ้งลบทิ้งไอ้ควาย นะคะเออเพิ่งจะไลฟ์สดไปหยกหยกแม่งลบทิ้งอีกแล้วนายสดานปัญญาควายเนี่ยพวกมึงเนี่ยไม่สมควรที่อยู่ในโซเชียลหรอกนะปากเก่งปากแจ๋วสมควรเออนะฮะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะตรวจสอบให้ท่านดูตรวจสอบกันรายรับรายจ่ายของมันด้วยนะคะมันรวยมาจากไหนโอ้โหเงินทองไหลมาเทมาเปิดบริจงบริจาคพวกนี้มันลูกน้องของจำเลยค่ะสองแปดแปดมันต้องนะฮะต้องตรวจสอบค่ะเออไอ้ฝ่ายกูแล้วแม่งจนเอาจนเอากูยังเงินติดลบอยู่เลยอีควายมึงดูสิกูอยู่เมืองนอกแท้กูยังไม่มีอันจะแดกกูมีแดกแต่กูไม่มีอันที่เงินเก็บเลยนะฮะกูรวยไงกูทำงานสุจริตกูก็ตกงานแล้วพวกมึงรวยมาจากไหนว่าไม่ทำมาหาแดกกูถามสิเออน่าแม่งนั่งไลฟ์สดยี่สิบสี่ชั่วโมงอีสัตว์กูเนี่ยนะคะว่างงานที่สุดแล้วนึกมึงดูดิวันละชั่วโมงวันละคลิปกูยังไม่เอากูยังทำไม่ได้เลยพวกนึงมึงนี่นะคะมันไม่ธรรมดานะคะไอ้พวกนี้หาแดกกับยอดวิวอ่ะเกาะกระแสเนี่ยนะคะให้รู้จักเพียงพอมั่งนะคะจบได้แล้วอย่าออกมานั่งด่าเขากูก็เมื่อยด่ากูก็ขี้คร้านด่ากูอยากจะไปเคาะข่าวอย่างอื่นกูก็ต้องมางมง่ายอยู่กับจังสี่ล่ะค่ะ เอฟ ซี บอกบ่ได้ผสมต้องเดินนาเดินนาเนี่ยแหละค่ะเห็นบ่ เอฟ ซี นะกูบอกว่ากูจะเอาใจแต่ เอฟ ซี ได้เอาใจสุคนนะคะเอาใจกูด้วยว่ากูชอบอะไรกูก็ต้องฟาดแบบนั้นนะคะกูจะบอกให้ว่าโอ้ยอย่าหาว่ากูมาเกาะกระแสท่านเอ่อนะคะพี่ตุงพี่แต้มหรือว่าไอ้พี่เลวัตอะไรเนี่ยนะกูก็เรียกซะพี่เฉยเลยล่ะเออนะคะกูก็เฒ่าแล้วเนาะห่างกันบ่กี่อันกี่ปีหรอกนะคะเรียกคุณพี่นั่นแหละนะคะเออเรียกพี่ได้ไหมนั่นแหละค่ะเออนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะไอ้พวกมึงปากเจ๋วไปนั่งด่าพี่แอดคาราบาวคาราบาวเนี่ยนะคะมึงน่าจะนะคะรู้นะการที่ไปด่าถ้าไปด่าพี่เขานี่นะคะคือหยาบคายมากบอกอายุป่านนี้แก่แล้วมึงมาพูดอย่างงู้นอย่างนี้น่ะนี่ไงเขาถึงไม่ให้อภัยมึงอ่าเขาเศรษฐีหมื่นล้านเออไอ้พวกมึงปากแจ๋วๆพวกนี้พวกไอ้ยาจกทั้งหลายเนี่ยมึงไปเทียบเท่าอะไรเขามีสิทธิ์กันที่เขาออกมาทำอะไรเนี่ยเขาเป็นอ่าอะไรศิลปินศิลปินแห่งชาตินะฮะเขาช่วยเหลือทำเพื่อประชาชนทำเพื่อชาติไอสัตว์นะฮะเขาไม่เคยทำเสียเออพวกมึงก็รู้อยู่แล้วว่ามีกระแสสังคมทุกวันเนี่ยนะฮะมึงจะหาได้ง่ายๆแบบนี้เหรอเออหน่วยกล้าตายมึงรู้ไหมเนี่ย <laughs> หน่วยกล้าตายเด้เด้พี่แอดเนี่ยมึงเข้าใจบ่เออมึงไปหาว่าเขาซุ่มสูเนี่ยรุ่นหลังนะคะบ่ได้ขี่ตีนเพิ่นบ่ได้ขี่เล็บเพิ่นอย่าไปหาว่าเพิ่นแม่นบ่เออเขามาแต่งพงแต่งเพลงมาดีแหละแต่งมาใหม่เฮ็ดจังได๋ก็ม่วนแม่นบ่ค่ะนะแต่งมายังไงก็มวนอ่ะขี้ข้าก็เป็นขี้ข้าขี้คุกก็ขี้คุกอยู่ดีฆาตกรก็คือฆาตกรอยู่ดีมึงจะไปเปลี่ยนเป็นยังไงนะในเมื่อพวกมึงจะมาเปลี่ยนโอ้โหกูให้ฉายาใหม่นายชงนายช่างโคตรพ่อโคตรแม่มึงนายสั่งมันไม่ได้เป็นช่างไอสัตว์มันเป็นจำเลยฆาตกรร้อยแปดเออนะหาแดกกันในคดีนี้ขอทานออนไลน์มึงกระเบิงแน่แม่สูก็ต้องยอมรับความจริง นะมึงสิมาให้มันเป็นผู้บริสุทธิ์ได้จังไดแล้วเด็กน้อยตายล่ะอ่ะตายโดยที่อันน่ะจับผู้ใดบ่ได้สั่นติฮะมึงก็สิให้มันลอยนวลบอกเอ้าตายตายเปล่าสั่นบ่กูถามมึงแน่สูเนี่ยเออความคิดเนี่ยอ่ะความคิดโง่ๆสูๆเนี่ยยกย่องคนยกย่องคนดีมึงก็บ่ยกย่องคันยกย่องจำเลยแม่งจนเป็นเซเลบดังก็เพราะไผก็เพราะพวกมึงนั่นแหละเพราะพวกมึงทั้งนั้นมายกยอนะคะสื่อเข้ามานำเสนอนะคะเขานำเสนอไปแล้วเนี่ยอันไหนไม่ยอมรับมึงก็หาว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะคะจะไปฟ้องสื่อนะพี่หนุ่มกรรชัยเขาออกมาพูดตรงๆเขาก็เคยสัมผัสนะความใกล้ชิดของพวกมึงไปเคยไปสัมภาษณ์มาแล้วมึงอย่ามาว่าเขานะพิธีกรไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไอสัตว์ยังออกมานั่งด่าเขาหมดพวกมึงนี่พวกมันเลวจริงๆนะพลังพลังลบของพวกมึงนี่มันเยอะเยอะจริงๆไอสัตว์คิดพลังบวกซะมั่งนะเออพลังลบพวกมึงนี่มันเยอะอะพลังบวกซะมั่งว่าเขาหวังดีกับพวกมึงเขาให้มึงดังทุกวันนี้เป็นเสือเห็นบ่มึงต้องให้ความเคารพเขาสินะแล้วมึงเอาอันไหนเงินมาอันน่ะต่อสู้เขามึงบอกมึงจะไปฟ้องสื่อฟ้องนั่นพวกนี้สุดท้ายเป็นไงล่ะมึงปลุกปั่นมากทำให้กระแสเนี่ยนะคะท่านเรวัตกับท่านเตรียมเนี่ยนะคะเขาก็นะคะอ่าแล้วก็พี่แอดด้วยแล้วก็พี่หนุ่มกรรชัยด้วยเห็นบ่สี่คนรวมพลังและพี่เดชาอีกด้วยเห็นบ่เห็นบ่ห้าหกคนพอดีมึงไปเล่นเขาเขาก็ลุ่มตะบัดนี้เขาก็บนบนเขาลุ่มหรอกเขาจะแจกซองขาวให้มึงเพราะอะไรมึงมาลุมด่าเขาเออนะฮะมาลุมด่าเขาดูถูกเขาเออนะคะมันบ่สมควรเก็บปากไว้อันน่ะน่ะข้างเทิงข้างล่างให้มันไว้ถึงยำเขาหุ่นซุ่มสัวนะฮะอ่ะบ่มีความคิดนะมีแต่ออกมานั่งทมถุยดาเอายอดวิวเขาอยู่หันละนะเป็นได้ละค่ะนะรวมพลังนะวันพรุ่งนี้นะคะสิบโมงนะสภ.ดอนเมืองวสันนะคะพากันไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อนะคะไปเบิ่งเด้อไปให้กำลังใจท่านนะคะว่าเอาจังใดผู้ใดน่ะสิเป็นคนโชคดีนะคะเอออย่ามาหาอีสันเด้ออีสันบ่เอาค่ะแค่ซ่องเดียวก็เมื่อยไปแห้งแล้วเออนะคะเพราะสัตว์เดรัจฉานตัวนี้นะอุ้ยเฮาหอนอยากได้เงินกูหลายนะมึงให้ใครว่าเข้ามาหากูเนี่ยเออกูบ่ฮู้จักเด้อค่ะนะคะเปรตสัมภเวสีตัวไหนเข้ามามึงเป็นเรื่องของมึงสันติเรื่องของกูมันบ่เป็นเรื่องของมึงมึงสิยุ่งเอียงกับกูเออมึงมีเงินมึงสิออกค่าตั๋วเครื่องบินออกค่าใช้จ่ายกูสันติเออมึงสิไปติดคุกแทนกูเออมึงสิไปไกล่เกลี่ยแทนกูสันติฮะอีเวนที่มึงเข้ามาหากูนี่เออกูไม่รู้จักพวกมึงหรอกนะไอ้ควายพวกผีเปรตทั้งหลายเออนะคะอ่ะเข้ามาถามกูอ่ะกูจะไปบ่ไปก็เรื่องของกูอ่ะมึงสิไปติดคุกแทนกูหรือมึงจะไปอันน่ะเคลียร์หยังมึงก็ไปทะแม่เออคันมึงมีเงินอ่ะกูบ่มีเงินกูมีแต่หีกับรอยยิ้มกูสิไปตอนไหนก็เรื่องของกูมาบ่ได้เดือดร้อนหยังได้ล่ะมาถามกูเฮ็ดหยังอ่ะคนละเรื่องกันทำไมกูต้องบอกมึงด้วยอ่ะเออให้มันถากูโลดมันอยากถากูน่ะเออเดี๋ยวสิไปเซอร์ไพรส์มันเองอยู่ซื่อๆอยู่เงียบๆนั่นละเออเอาส่งมานะล้านนึงเนี่ยกูสิบินทันทีเลยอ่ามันว่ามันรวยไง บินมากูสิบินไปส่งให้กูโลดเงินน่ะกูบ่มีเงินเข้าใจบ่นี่อะฟังไว้เด้อหูอะอยากได้หลายดิ้นหลายโอ้ยหาอะไรฟ้องคนเบิ่งนะแม่ไผรวยอยู่เมืองนอกเออนะมึงหูตาบอดนั่นแหละคนที่หวังผลผลประโยชน์มากมันก็เลยผิดหวังตรงนั้นเสียเงินหาเงินสิไปประกันบ่หาเงินไว้กับประกันบ่ล่ะฮะสิมาน้ำกูบอกกูบอกว่าหมื่นนึงมึงเอาบ่ละกูให้มึงมึงก็ไปถอนแจ้งความตัวเออนะคะไปถอนแจ้งความมาแล้วก็เอาใบเสร็จให้กูเด้อให้กูเบิ่งแล้วกูสิโอนให้เลยละเดี๋ยวกูสิแถมให้ด้วยเออคันเดือดร้อนเงินหลายอ่ะนะเออนั่นละนะกูสิทาเบิ่งนะกูจะดูว่านะฮะหมาตัวไหนอ่ะโดนซองมั่งนะคะบู๊ยคือสิคักเนาะพลังพลังบวกนะคะให้กับท่านแต้มนะคะเออนะคะนั่นแหละแล้วก็ท่านเรวัตนะเป็นพลังแล้วก็พี่เดชาใช่ไหมอ่าพี่หนุ่มกรรชัยพี่แอดคาราบาวนะคนไหนที่โดนถูกก้าวไก่ไอ้พวกไหนมันใหญ่มากรวยมากอ่ะฟ้องแม่งไปเลยเออนะคะกูบ่รวยกูถูกเข้าใจบ่ฟังไว้ด้วยหูน่ะนะเออนะคะอ่ามึงมึงฟ้องคนผิดแล้วมึงคิดว่ามึงเสียเงินแสนเงินล้านเออไอ้หาลากเออนั่นล่ะค่ะกูบ่มีเงินนะกูสิเข้าคุกมึงเองเออเดี๋ยวกูสิไปพร้อมกันกับมึงให้มึงไปก่อนเข้าใจบ่มึงอ่ะเอาคดีเจ้าของกันเรียบร้อยก่อนเออสิบกว่าคดีน่ะนะเออน้องค่อยมานั่งว่ากูเขามานั่งถามกูอยากได้เงินน่ะก็ไปถอนฟ้องตัวนั่นละกูให้มึงเลยหมื่นนึงน่ะเออไปถอนมาปั๊บน่ะเพราะกูอาจใจดีว่าจะแถมมึงนึงก็ได้เออกูสิยืมเขาให้ดอกเออนะกูบ่มีงานกูเป็นแม่บ้านซื่อๆมึงจะเอาเงินมาแต่ไสล่ะโอ้ยความคิดมึงนี่ไอ้หาลากนั่นละความหวังมึงนะเอาไว้กูถือหวยกันเด้อเออนั่นละกูสิถือหวยอยู่งวดนี่ <laughs> เออนะคะเอาฝากไว้ด้วยครับพี่น้องเด้อนะคะอ่าเจอกันนะคะในคลิปหน้านะคะป้าพักผ่อนก่อนค่ะพี่น้องฟาดเป็นสามชั่วโมงกว่ามื้อนี้จนเพลินเลยยังว่าเสียเวลากับบักปอบนี่แหละค่ะนะคะไอ้หามหมาลากนี่ละเออนะคะก็ขอให้ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณสายสะพานบุญทุกคนค่ะที่ให้กำลังใจป้าส้มนะคะเลิฟๆทุกคนจ้าฝันดีทุกคนจ้า